โอเคเลยครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft นะครับ ก็กลับมากันที่ เขาเรียกอะไร Let's Play ครับ ก็กลับมากันที่ Let's Play ใน part ที่2นะครับ ก็ part แรกเราก็สร้างบ้านอันสวยหรูของเราไปแล้ว ก็ part นี้จะพามาทำนาข้าวนะครับหรือฟาร์มเองก็ quest ที่ขอเข้ามาจากคุณ บักบูอะไรนี่แหละนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำให้ใน part นี้ก็คือ ที่ part แล้วที่ไม่ได้ทำเพราะ แม่งหมดลมในการทำคือโดนตัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้ทำใหม่นะครับ ก็คือตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ 5 โมงก็ตอนนี้เขาแข่งวอลเลย์กันใช่ปะก็ผมอาจจะลงพรุ่งนี้นะครับ ก็คือ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย โอเค ก็ ฟาร์มข้าวน่าจะทำ8 คูณ 8เพราะมันสามารถ เลี้ยงน้ำบล็อกหนึ่งสามารถเลี้ยงน้ำได้ประมาณเท่าไหร่ น้ำบล็อกหนึ่งสามารถเลี้ยงได้ประมาณ3บล็อกว่าเอ้ย8บล็อกคือ เนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเรานอน save กันก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาไม้เผาแทนแล้วกัน เพราะว่ามันไม่มี โค โอเค แล้วก็เตรียมไว้นะครับ ตัวอะไรวะน่ะ ก็คือที่ เขาเรียกอะไร ที่ไม่ค่อยได้อัด Minecraft ลงช่วงนี้ก็ เนี่ย Let's Play ที่จริงจะลงหลายวันแล้วแหละ แต่ เห็นว่าไอ้ Minecraft Play Survival Game ของ The Survival Game ของ LBG อ่ะ ไม่ได้ลง ก็เลย อัด Survival Game ก่อนนะครับ ก็คือมันก็ไม่ได้ลงอะไรมากหรอก เดี๋ยว ก็สำหรับวันนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรมากครับ ก็ ทำฟาร์มเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ ก็น่าจะจบ part นี้เพราะฟาร์มมันก็ไม่ได้อันเล็กๆใช่ป่ะ นะ ก็เดี๋ยว มีที่ทำฟาร์มป่ะ ไม่มีก็มีอะไรบ้างอะ ก็จะมี นี่หนึ่งอัน หนึ่งอันป่ะ สองอัน ครับประมาณ2อัน แล้วก็ มี stick หนึ่ง แล้วก็ นี่ โอเค ได้แล้ว ลงมาเก็บไว้ เสร็จแล้วก็ได้ยังโอเค แล้วก็ได้ iron ingot มาใช่ป่ะ นี่ก็จะได้ถังมานะครับ คือวิธี เขาเรียกอะไร ก็คือ ผมมาทำฟาร์มตรงไหนดีอะใกล้ๆบ้านนะ ก็เอาตรง เดี๋ยวเอาหินไปทำด้วยก่อน ป้องกันพวก monster เข้ามาด้วยพวกอะไรเหยียบด้วย ก็จะเน้นพวกหินดีกว่านะครับ เพราะว่าไม้ไม่ค่อยมี ที่ตัดมาแล้วคือขี้เกียจไปตัดนะครับ ก็เลยทำรั้วไปด้วย เดี๋ยวเข้าไปทำสร้างไปทำโครงสร้างของฟาร์มก่อน ก็ฟาร์มนี่ผมจะทำอ้าว ก็คือผมจะทำฟาร์มเป็นแบบง่าย ไอ้หัวเขียวอีกแล้ว มา เอ้ยโง่ โอ้ยเกือบ ก็เฟซก็มีอยู่ว่า ไอ้เมื่อกี้ที่ตีซอมบี้ไอ้ที่ตีไอ้นั่นไปก็คือ โอ้ย ก็คือ quest ที่ให้มาตอนแรกก็คืออะไร ให้ทำ TNT ก็ต้องเก็บไว้นะครับ ก็คือผมจะทำอย่างนี้ฟาร์ม ก็ที่ทำเป็นอย่างนี้เพราะว่า กันเขาเรียกอะไร กันพวกสัตว์มาเข้าอ่ะ เพราะขี้เกียจไอ้นั่นใหม่ ก็ คือผมเปลี่ยนที่อัดเป็น Movisense แล้วนะครับ เนื่องจากมันลื่นกว่าเดิม ทีนึงแล้วก็ภาพชัดกว่าเดิมด้วย อ๋อผิดอัน ก็ช่วงนี้ ก็ รู้สึกว่า YouTube มันแปลกๆนะครับ มันแปลกขึ้นเยอะเลย ปึ๊บก็ใส่ตรงนี้นี่ ก็คือจะทำเป็นคล้ายๆแบบ โรงแบบโรงผักเลยอะแต่ คือถ้าทำอย่างนั้นก็มันไม่มีแสงเลยดิ คือที่คอมเมนต์ไอ้ที่ เขียนโพสต์ว่า อะไรอะ ที่เขียนโพสต์บอกทำฟาร์มอัตโนมัติหน่อยอัตโนมัติหน่อย คือบอกตรงเลย ผมทำไม่เป็นครับ ก็ไม่ต้องขอหรือ request เข้ามานะครับ เพราะผมทำไม่เป็น เอ้ยทำเป็นอะทำได้แต่คือทำไม่เหมือนใครไงก็คือ มันก็ทำอย่างนี้ได้หมดอะคือแค่เอาน้ำไว้ตรงกลางแล้วก็คือพอปล่อยน้ำลงมันก็ลงแค่ตรงนี้ไงแต่มันไม่ได้ไหลลงไปเหมือนคนอื่นไง ผมจะทำอย่างนั้นแหละ ทำแบบง่ายครับ ก็ ตัวผมไม่มีอะไรมาก เฮ้ยทำอย่างนี้คือ ทำนาข้าวใช่ป่ะลืมไปมันไม่ใช่นั่นนี่ว่า มันไม่ใช่ฟักทองกับแตงโมคือแตงโมควรใช้หินหรืออะไรกั้นไว้ สมมตินะ ผมจะทำอะไรให้ดู มันตรงนี้ถ้าเป็นน้ำใช่ป่ะปุ๊บ เนี่ยถ้าเรามีแล้วเอาเนี่ยถ้าเราเอาพวกอะไรวะ แตงโมหรือฟักทองปลูกตรงนี้ใช่ป่ะแล้วตรงนี้เป็นน้ำนะสมมติปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าปลูกปุ๊บมันก็จะเกิดแค่ตรงไม่ใช่ดิ ถ้าเราปลูกตรงนี้ ไม่ใช่เนี่ยสมมติถ้าบล็อกเนี่ยคือตรงนี้เป็นฟักทองใช่ป่ะ ไม่ใช่ดิ ป่ะวะ ตรงนี้เป็นน้ำ ใช่ป่ะ แล้วตรงนี้เป็นอะไรวะ เป็นแตงโมกับไอ้นั่น มันจะเกิดตรงไหนฮะใช่ป่ะ คือ การทำฟาร์มอ่ะมันต้องมีหลักของมันคือ อีกอันหนึ่งคือถ้าเราปลูก แตงโมพวกอะไรพวกเนี้ยเราไม่ควร เป็นพื้นที่ที่แบบเป็นแบบหญ้าตลอดอย่างเงี้ยคือต้องมีหินอันนี้กั้นด้วยอะไรหินอะไรพวกเนี้ยกั้นเพราะว่า แตงโมมันจะเกิดแบบเป็นระเบียบกว่าเดิมนะครับ ก็ใครอยากรู้ก็ไปดูของคลิปของพี่แท็กเกิลได้ครับ จะรู้ว่าการทำฟาร์มที่ถูกต้องเป็นไง แต่นี่ผมทำฟาร์มแบบกากๆครับ โอเค ก็เดี๋ยว บล็อกนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 โอเค 2 3 4ปึ๊บ ก็เอาน้ำใส่ตรงกลางนี้ไว้ ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ปึ๊บน้ำใส่ตรงนี้ใช่ปะ มันก็จะไหลไปทาง ปึ๊บให้มันไหลไปทางไหนเลยปะ อ๋อโอเค โอเค แล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ทำไปมั่วๆอย่างนั้นแหละ ก็โครงสร้างคือ มันก็กึ่งอัตโนมัติอะ ก็คือเอาไว้ข้างบนใช่ป่ะ กดน้ำออกปุ๊บมันก็จะไหลลงมาประมาณนั้น แล้วก็ลงนี้ปุ๊บมันก็จะไหลลงมาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็มารวมกันอยู่ข้างๆตรงนี้ โอเคครับ โอเค แล้วก็ไปนอนกันดีกว่า ไปเซฟนอนกัน ทอสก็ไม่มีด้วยดี โอ้ย จนครับ ก็ออกไป เกะกะ เกะกะ ก็คือมันดีเว้ย มันซอมบี้มันเกิดฝั่งนู้น มันไม่เกิดฝั่งนี้ นะครับ เราก็นอน save ก่อน save ผมอาจจะ หนืดๆนิดนึงนะครับ สำเนียงเพี้ยนนะฮะ ชิบชิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิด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  ชิบชิบ ก็อาหารตรงนี้นี่หว่า โอ้ย นี่ไม่ใช่อาหาร ก็ใส่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ของมาใส่ ปึ๊บเสร็จแล้วก็ drop gunpowder ไว้ข้างบน ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เอาถังมา กระจกไปด้วยดีกว่า เผื่อต้องใช้ไง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว กลัวตายปะ ย่างเนื้อก่อน ก็คือหัวใจเหลือแค่2ดวงนะครับ เดี๋ยวกลัวตาย โอ้ ขี้เกียจเดินทางกับของทำของมาเยอะในตัว ก็ ผมก็เป็นคนแบบหลงแบบคล้ายๆออทิสติกแดกอ่ะ หลงลืมอะไรพวกนี้อัลไซเมอร์ ก็ถ้ามีอะไรหลงลืมอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นคนแบบ ที่แบบสมมตินะจะทำอะไรอะไรอันหนึ่งอ่ะ อย่างหนึ่งอ่ะ เฮ้ย จะทำอะไรใช่ป่ะ พอประมาณ2วิเท่านั้นแหละ เฮ้ย ทำอะไรวะ นะครับ ต้องเข้าใจนะครับ โอเค ก็จะมาทำฟาร์มกัน โอ้ยได้ โอเค แล้วก็วิธีทำก็คือนะครับ ถ้าตรงนี้มันต้องเป็นหินแน่นอน เพราะว่าไม่งั้นมัน จะอะไรไม่รู้ โอเค แล้วก็เอาน้ำมาวางเลย ปึ๊บ ใช่ป่ะ แล้วก็ ทำการ นี่เลย แต่ตัวนี้เอาเป็นหินดีกว่า โอเคนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะ คือที่ผมทำเป็นช่องนี้ก็คือ ถ้ามันไหลลงมาใช่ป่ะ ข้าวปุ๊บมันก็จะไหลลงข้างๆตรงนี้ไง นี่คือสมมุตินะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะต้องใส่ ผักเข้าไป แล้วก็รอให้มันเกิดใช่ป่ะ ชึบ ชึบ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ส่วนนี้ก็คือที่ ยังไม่ทำก็เดี๋ยวเอาไว้กัน เป็นการประหยัดนะครับ คือ ไม่อยากใช้ ไม้เท่าไหร่แต่เก็บไม้ไว้เพราะหินมัน ขุดแป๊บเดียวก็ได้หินเยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวหลังคาใช้ ไอ้นั่นทำแทนแล้วกัน หลังคาก็ใช้ไม้นะครับ ก็แหลกแหลกแหลก ก็มีกระตุกบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มันอัปเดตเวอร์ชัน ใหม่นะ น่าจะใหม่แล้วแหละ เพราะมันก็นานพอสมควรของมันอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะใหม่แล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเฟซ ไม่ค่อยได้เข้าไปดูข้อมูลอะไรบ้าง ดรอป จึ๊บ กระจก ลืมมาหินไป โอ้ย เดี๋ยวมีดินปะ โอเค ผมอยากให้อะไรดีว่า ผมอยากให้โปรแกรมอัดวิดีโอ Mobizen เนี่ย มันไม่มีขึ้นคำว่า Recorded by Mobizen ขึ้นข้างๆตัวเนี้ยว่า เนี่ย ตัวเนี้ย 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 ว่าอะไร Mobizen Mobizen ผมไม่ชอบ มันยังไงไม่รู้ นะครับ ก็ใครจะว่า นี่ไม่สวยก็ว่าไปนะครับ ผมก็ทำ ตามที่ผมทำ ผมก็ทำตามที่ผมทำได้นะ ผมก็ทำได้ดีที่สุดก็แค่นี้แหละ นะครับ ก็ไม่รู้จะทำสวยไปไหน เพราะว่าเราเป็นแค่ Let's Play แล้วไม่ใช่แบบไปสร้างให้คนอื่นแบบ ดูอลังการงานสร้างขนาดนั้นนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวใส่กระจกก่อน ใช้กระจกนี่แหละ ใช้ไม้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับฟาร์ม ไม้ไต่ของเรา นะครับ ก็เป็นฟาร์มที่แบบ พอพยุงเนื้อพยุงตัวอยู่ได้ สองบล็อกวะ มันจะพอปะวะ ปึ๊บ ไม่สองบล็อกโอเค จะทำแบบพอดีอ่ะ สี่ห้า หนึ่งสอง จึ๊บ ก็โอเค มันเหมือนบ้านของไอ้นั่นเลยวะ MVC เลยวะ นะครับ ก็ เอาไปเท่าไหร่แล้ว 17 นาทีแล้วนะครับ โอ้โห my god นะครับก็ โอ้ย แหลกว่ะ แอดทำมาทำไมเยอะเกินเนี่ย เฟซเนี่ย ไม่ได้ฮงในฮอตอะไรมากเลย ก็นี่ครับ ก็โครงสร้างของฟาร์มเรานะครับ ก็คือที่ผมคิดไว้ ก็คือ ถ้ามันปล่อยไปตรงนี้ สมมตินะ ถ้ามันไหลมาตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ มันมาสองทางว่ะ โอเค แล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฟาร์มของเรานะครับ ก็เก็บแคปเป็นที่ระลึกนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ผมมาทำฟาร์มแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ Let's Play ของเราในวันนี้ ก็ขอฝากกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ sub เยอะหรือมีคนติดตามมากๆ ก็ เอาไว้เจอกันครับงาน เนี่ย cast นะ cast เกมเดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye.